สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอเกี่ยวกับผูซ้ซี่และวัดต่างๆอยู่บริเวณผู้ซี่สูทานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิรนทานหับฝังพร้อมกันเลยผู้ซี่แมนผูหน่วยหนึ่งที่ตั้งอยู่เจอกางนครล่วงระบาง มีครอบเขตที่กว้างขวางและบวาจะจะยูจุดได้้องนครล่วงพอบางเหาก็สามารถเบิ่งเห็นได้จากมุมที่สูงของผูหน่วยนี้เนายามแหลงจอมผูซี่ยังเป็นจุดสมพระอาทิตย์กระอัสดงได้ย่างสวยงามเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศที่มาห่วง ห่วมตัวกันและถือเป็นสถานที่ทองเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ทานบกขวรพาดเมื่อฮอดเมื่อหอม,อมาฮอดล่วงระบางผู้ซีมีทางขึ้นได้ทั้งสี่ทางคือทางด้านหน้าข้องห้อพิพิธภัณฑ์แห่งซาสตร์ล่วงระบางทางด้านล่างติดกับไส้น้ำขานทางด้านเนื้อ สามารถขึ้นจากฝากเบืองบานจุ่มคของคือด้านข้างคองผูซีและทางด้านตาเวนตกก็สามารถย่างผ่านทางหงแหมจิงหลานแต่ทางหน้าจะเป็นทีนิยมคองนักทองเที่ยวไล่กว่ามีทางขึ้นเป็นขั้นใดสร้างหอยสาวแปดขั้น ลอดทางขึ้นเต็มไปด้วยต้นดอกจำปาเหลี่ยนใหญ่เรียบขั้นใดขึ้นพธาทุผู้ซี่แห่งนี้มีความกว้างดานละ10.50เมตรซูง่ง21เมตรมีหูบท่านข้องทาดผู้ซี่เป็นการก่อสร้างแบบสี่เหลี่ยมมนุนทนคือดังหูบท่านข้องทาานแห่งอื่นๆ ตัวทาตเป็นทาตยองยุดถึงท่านซ้ำท่านประดับด้วยลูกทาตเป็นหูดอกบัวอยู่ถุกถุกแจตัวทาสเป็นหูสี่เหลี่ยมย่อม,มุมประดับด้วยเษตสั์ทองซ้ำฤทธิ์เ็ดสันซีอันด้านข้างพระทาตไปทางทิศเหนือมีวิหานน้อยข้องผูซี่ประกอบมีห่อไวและห่อกอง อยู่เถิงผู้ซี่แห่งนี้มีประเพณีอันสําคัญอันหนึง่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเมืองล่วงพะบางก็คือประเพณีตีกองอยู่เถิงจอมผูซ้ซี่ซึ่งจะมีสายตีกองคนหนึ่งที่สาวเมืองหมอบหน้าที้หัาผิดอบตีกองยาลคองยาและแซงการตีนี้แมนตีเป็นยามยางเทียงตรงและเข็งขัดตามฮีตเก่าของล่าง ที่พิธที่พิท่านก่องนวยนี้เป็นก่องที่มีขนาดใหญ่มีความกว้าง1.10ซนติเมตรลวงยาว175ซติเมตรปัจจุบันพระธาตุพูซี่เป็นแรงท่องเที่ยวหนึ่งที่ได้หับความนิยมสมซอบอันดับต้นห้าเกนักท่องเที่ยว ทางภายในและต่างประเทศที่มาเที่ยวสมโดยเฉพาะเมนไหลยะ่คอยแหลงจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนไล่ยยางขับขาหน้าแน่นและคึกคืนผากันลังไล่เข้ามาสมพระอาทิตย์เกออัสดงทีผูซี่แห่งนี้ ผ่านไปนั้นท่านได้หับฝังเกี่ยวกับผูซ้ซี่แลวัดต่างๆอยู่บริเวณผูซ้ซี่ข้อขอบเจอข้อมูลจากแผนกทะเลขาววัฒนธรรมและทองเที่ยวแคว้งล่วงพบาบในคลิปต่อๆไปพวกเหาจะมานำสนเสนอหมอรรดกสถานแห่งอื่นๆสู่ทานฝังอีกว่างวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจาก,กันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อ้้งต่อได้เด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี